สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ สามสิบเจ็ด นะครับ คุณอยู่กับผมครับ บิน หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ ก็ อี พี นี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำถามใน Instagram นะครับ ก็มาถามผมแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย คำถามนี้มันเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนมองข้าม และก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่หลายๆคนมองข้ามสิ ผมมามองข้าม และมันน่าจะเป็นปัญหากับใครหลายๆคนเลยครับ สำหรับเรื่องนี้เนาะ แล้วก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลย สำหรับมือใหม่ หรือว่าสำหรับคนที่เพิ่งกำลังจะสนใจในการถ่ายภาพด้วยฟิล์ม หรือว่าถ่ายมาด้วยฟิล์มสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก็สามารถติดตามผม ติดตามผมได้ในทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยว เอ่อ อี พี นี้ก็จะลงใน YouTube ด้วย แล้วก็มีใน Spotify search ได้ว่า หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด Podcast นะครับ แล้วก็ใน Apple Podcast ก็ search ได้เหมือนกันนะครับ ชื่อรายการภาพที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็มาเริ่มเลยกันเลยดีกว่าครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีคน ดี เอ็ม มาถามผมว่า พี่ทำไมผมใช้ฟิล์มตัวเดียวกันกับคนอื่นอย่างเงี้ยครับ Fuji Extra สี่ร้อย เนี่ย ภาพถึงมาต่าง ภาพถึงออกมาต่างกันมากๆเลย แบบฟ้ากับเหวเลยอะ เออ ผมว่าคุณมี reference มาภาพอย่างเงี้ย แล้ว แล้วที่เขาพิมพ์บอกว่าเขาใช้ฟิล์มอันเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ภาพออกมาเนี่ย มันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้ฟิล์มตัวเดียวกันแล้วเนี่ย ภาพที่ออกมาจะเหมือนกัน ในทางกลับกันแล้วอาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้ เพราะว่ากล้องที่เราใช้ก็ไม่เหมือนกัน เลนส์ที่เราใช้ไม่เหมือนกัน ค่ารูรับแสง สภาพแสงและช่วงเวลาต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันครับ ทีนี้เราก็จะเลยมาจะอธิบายนะครับ ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง จริงๆมันมีปัจจัยเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านล้างสแกนฟิล์ม ทำไมร้านล้างฟิล์มแต่ละร้านเนี่ยถึงล้างฟิล์มออกมาไม่เหมือนกัน อันเนี้ยผมอัดไปแล้วพอดแคสต์ในตอนนึงเนาะ หาฟังได้เรา search ได้เลยครับ ลองเลื่อน scroll ลงมาก็ได้ ไม่น่าจะอยู่ไกลมากนะครับ แล้วก็ก็จะมีทั้ง เอ่อ การตั้งค่าเทคนิคการวัดแสงต่างๆนานาเลย แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเยอะไป มือใหม่อาจจะงงๆ แล้วก็จริงๆทุกๆตัวแปรเนี่ยมันมีผลหมดเลย ก็ผมก็เลยกรุ๊ปมาให้มันเหลือ สาม ตัวแปรใหญ่ๆ สาม ปัจจัยใหญ่ๆ ที่จะทำให้ภาพมันออกมาเป็น Final Image ที่อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ หนึ่ง ก็คือฟิล์ม ผมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สอง ก็คือเลนส์ แล้วก็การตั้งท่า และก็การถ่ายภาพนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเลนส์นั่นแหละครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ถ้าเราเป็นกล้อง compact อย่างเงี้ย ผมอาจจะรวบข้อนี้ไปเลยว่าเป็นกล้อง หนึ่งบวกสอง เนี่ยจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่มีน้ำหนักมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้ค่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วกล้องเลนส์ก็มีผลครับ แต่ว่าสำหรับการถ่ายภาพด้วยฟิล์มแล้วเนี่ย แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมีความสำคัญมากนะฮะ แสงผมให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือผมจะสมมุติเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเอาฟิล์มตัวเดียวกันเนี่ยถ่ายต่างช่วงเวลาเนี่ย ภาพออกมาเนี่ย แทบจะไม่เหมือนกันเลย หรือแทบจะพูดได้ว่าเหมือนเราใช้ฟิล์มอีกตัวนึงเลยอะแบบคนละตัวเลยคนละเรื่องเลยอะ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยมีความสำคัญมากเลย ถ้าสมมุติว่าเอาเอาแบบเอาเอาเอารูปต้นแบบหรือว่า reference มาให้ดูว่า เออสมมุติว่าจะถ่ายให้ได้แบบพี่คนเนี้ยอ่าเขาใช้กล้อง เอ่อสมมุติว่าเป็นเอ่อ Autoboy F ประมาณนี้เนาะ Autoboy F Fuji Superia สองร้อย เอ้ยสี่ร้อย แล้วก็แสงตอนประมาณห้าโมงเย็น เชื่อไหมครับว่าโอกาสที่เราจะถ่ายได้ใกล้เคียงกับเขาเนี่ยยากมากๆเลยนะถ้าเป็นกล้อง compact เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าค่ารูรับแสงที่เขาใช้อะเท่าไหร่ advance ขึ้นไปอีกถ้าเขาบอกว่าเขาใช้กล้องประเภทแบบ เป็น single lens reflex หรือว่าเป็นตัวที่แบบพวกปรับค่าได้เขาบอกเขาใช้ เอฟ สองจุดแปด เนาะ speed shutter สองร้อยห้าสิบ ฟิล์มสี่ร้อยและเวลาประมาณห้าโมง ตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ย เชื่อไหมครับว่าโอกาสที่เราจะถ่ายได้เหมือนกับต้นทางเนี่ยยากมากเลยนะ เพราะหนึ่งมุมรับแสงของภาพที่เราเลือกก็อาจจะไม่เหมือนกัน สองสภาพก็ไม่เหมือนกันแต่ถามว่ามันจะแตกต่างกันมากไหมมันก็อาจจะแตกต่างกันไม่มากแต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อวานมีเมฆมากแล้ววันนี้ เอ่อไม่มีเมฆเลยท้องฟ้าใสเนี่ยภาพแตกต่างกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะครับวิธีการที่เราจะเลือกฟิล์มหรือว่าเราดูว่าฟิล์มตัวไหนให้คุณค่าให้ภาพออกมายังไงเนี่ยเราก็ต้องแบบ เอ่ออย่าคาดหวังนะครับว่ามันจะออกมาเหมือนกับที่เขาไกด์ไว้อาจจะแค่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าฟิล์มทุกฟิล์มเนี่ยเอ่อ มันจะออกมาเหมือนกันก็ต่อเมื่อสภาพแสงเหมือนกันเอาสมมุติดูง่ายๆถ้าสมมติว่าคุณเอากล้องฟิล์มตัวนี้ใช้ค่าเดียวกันแล้วไปถ่ายภาพในสตูดิโอที่มีแหล่งกำเนิดแสงเดียวกันเนี่ยแน่นอน สีออกมาใกล้เคียงกันเหมือนกันแน่นอนนะครับถ้าเราติต่างว่าทุกตัวแปรอย่างอื่นเหมือนกันร้านล้างฟิล์มน้ำยาที่ใช้ล้างคือทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วเราเซตอยู่ในแสงที่ภายใต้แสงแหล่งกำเนิดเดิมเหมือนกันเนี่ยใช้ฟิล์มเดียวกันใช้ค่าเดียวกันแน่นอนออกมาเหมือนกันแน่นอนครับ แต่พอมันเป็น outdoor พอมันเป็นข้างนอกพอมันเป็นดวงอาทิตย์เนี่ยท้องฟ้าแต่ละวันเมฆเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะเหตุนี้เขาเลยมีสตูดิโอไว้สำหรับการถ่ายภาพเพราะว่าจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเราสามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะควบคุมผลลัพธ์ให้ได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องควบคุมตัวแปรทั้งหมดที่เราสามารถควบคุมได้ถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ สำหรับ lifestyle photographer ไม่ใช่สิอย่าพูดว่า lifestyle photographer สำหรับคนถ่ายภาพทั่วๆไปที่ถ่ายภาพกันเพื่อความสุขแล้วกัน เราพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการที่เราจะดูว่าเฮ้ยฟิล์ม Kodak Gold เนี่ยเราไปดูจากเว็บสีมันประมาณนึงประมาณนึง เราต้องทำใจเผื่อไว้นะว่ามันอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ใช้ถ่ายครับแต่ว่า ทางด้าน physical ต่างๆหรือว่าทางด้านแบบกายภาพต่างๆเช่นตัว grain ตัวน้ำยาฟิล์มโทนสีที่มันจะ render ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงแบบที่ตัวอย่างเขาให้แต่ขึ้นอยู่กับเลนส์และกล้องด้วยนะถ้าอยากจะให้การตัวอย่างมันมีความแบบ accurate หรือว่ามีความ แม่นยำมากขึ้นเนี่ยก็ต้องไปหา เอ่อ ต้องไปหาแบบต้องไปหาภาพตัวอย่างที่เขาใช้กล้องรุ่นเดียวกับเรา และใช้ฟิล์มเหมือนกับเรา เออ สมมุติว่าน้องใช้ Nikon เอฟ เอ็ม ทู เลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ย ถ้าคุณผู้ฟังใช้ Nikon เอ่อ เอฟ เอ็ม ทู หรือไม่ Canon เอฟ วัน Pentax เค พัน แล้วกัน ใช้เลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ย แล้วใช้ฟิล์ม Fuji ซี สองร้อย เราไปดูภาพตัวอย่าง เออ แล้วเราก็เอามาถ่าย ตามที่เราได้ดูตัวอย่างมา มันอาจจะใกล้เคียงนะครับ ข้ามไปมากกว่านั้น แสงมีความสำคัญขนาดไหน ทำไมภาพเมืองนอกถึงสีไม่เหมือนภาพเมืองไทยเลย เพราะว่าอุณหภูมิมันต่างกัน เนาะ ทีเนี้ยผมก็จะอธิบายมาถึง ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าใจคร่าวๆแล้ว อ๋อ ว่ามันประมาณนี้เนาะ ว่ามันมีตัวแปรปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องที่จะทำให้ภาพออกมาไม่เหมือนกับตัวอย่าง หรือว่าทำไมใช้ฟิล์มตัวเดียวกันภาพถึงออกมาไม่เหมือนกันเนี่ย มันมีคำอธิบายนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเราอยากรู้ล่ะ ว่าเราจะใช้ยังไงให้มันโดนใจเราที่สุด หรือว่า เราต้องการที่จะรู้ว่า เออฟิล์มตัวเนี้ยโทนประมาณไหน วิธีการที่ง่ายและ และผมคิดว่าวิธีการที่ง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้ก็คือต้องซื้อฟิล์มเราลองไปเลยครับ ฟิล์มตัวเนี้ยกับกล้องตัวเนี้ย สมมุติคุณผู้ฟังอาจจะมีกล้องหลายตัว คุณเชื่อป่ะว่าคุณผู้ฟังเอาฟิล์ม Fuji ซี สองร้อย ไปใส่กล้องตัวนึง กับ Fuji ซี สองร้อย ไปใส่กล้องอีกตัวนึง ภาพไม่เหมือนกันนะ เออ นี่ก็คือเสน่ห์ของกล้องฟิล์มแหละ มันเหมือนเอาแบบ มันเหมือนเราปรุงอาหารแล้วส่วนผสมมันต่างไปอ่ะ เออ เราใช้ไฟแรงในการทอด หมูหรือว่าทอดเนื้อทอดอะไรที่มันไม่เท่ากันน่ะ ผลลัพธ์มันก็ออกมาไม่เท่ากัน ผม ซึ่งผมถือว่ามันเป็นเสน่ห์มากๆสำหรับการถ่ายภาพด้วยฟิล์มนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเริ่มอยากจะควบคุมปลายทางให้ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็น่าจะเริ่มวุ่นวายขึ้นมานิดนึงแล้ว อาจจะต้องใช้ความรู้และทักษะและความเข้าใจในกล้องที่ใช้เนี่ยเยอะมากขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าอยากรู้ว่า ฟิล์มที่เราซื้อไปเนี่ยโทนประมาณไหน มีภาพตัวอย่างไหม ภาพตัวอย่าง ไอ้คำว่ามีภาพตัวอย่างนี่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าไอ้ภาพตัวอย่างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ่ายมาแล้วมันเหมือนตัวอย่างเนี่ย มันจะเรียกว่าตัวอย่างไหม ใช่ไหม เราก็ต้องเข้าใจว่าตัวอย่างจากกล้องตัวนี้ในเวลานี้และถ่ายประเทศนี้ เออ อาจจะต้องเพิ่มไปว่าภาพตัวอย่างจากกล้องตัวนี้ถ่ายในเวลานี้และถ่ายในแสงแดดประเภทนี้ ประเทศนี้ มันก็จะออกภาพ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ถึงจะผมว่ามันถึงจะครอบคลุมเนาะ ภาพตัวอย่างที่เราไว้ดูว่าฟิล์มมันออกมาประมาณไหนเนี่ย ถ้าผมตีผมให้ ถ้าเป็นผมผมให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไกด์ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยว่ามันจะออกมาประมาณไหน ถ้าง่ายที่สุดเวลามีคนมาถามก็กดตามสีตามกล่องเลยครับ โกดักก็ออกเหลืองๆหน่อย ฟูจิก็ออกเขียวๆหน่อย อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ความที่มันเป็นฟูจิมันก็จะมี character ของมัน โกดักมันก็จะมี character ของมัน พอทราแต่ละตัวมันก็มี character ของมัน ซึ่ง ถ้าเราได้มีโอกาสแล้วเราไม่รีบแล้วเราอยากรู้จักมันจริงๆอยากจะใช้มันให้ได้ประสิทธิภาพเนี่ยพวกผมแนะนำว่า ให้ลองทุกตัวเลยแล้วเราจะรู้ว่าเราชอบตัวไหนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับไม่ใช่เรื่องที่ผิด บางทีความชอบเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาก็ได้บางคนอาจจะชอบฟิล์มราคาถูก ชอบจริงๆนะไม่ได้ชอบเพราะว่าราคาแต่บางคนก็แบบโอ้โหต้องฟิล์มราคาแพงเพราะว่ามันดีกว่า grain มันสะใจกว่าบางคนอาจจะชอบฟิล์มตัวกลางๆก็ได้ เหมือนช่วงนึงหรือว่าบางช่วงอาจจะชอบฟิล์มตัวนี้บางช่วงอาจจะชอบฟิล์มตัวนี้เหมือนช่วงแรกๆผมก็ไม่ค่อยชอบฟิล์มหนังเลยแต่เนื่องด้วยราคาที่มันถูกมากแล้วผมก็มาลองใช้ดูผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฟิล์มหนังที่ที่เป็นของ Ella Original Product ตัว Manhattan ตัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกตรงๆเลยว่าแบบมันเซอร์ไพรส์มากเพราะเราไม่รู้เลยว่าภาพปลายทางมันจะประมาณไหนคือตั้ง ไอ เอส โอ ต่างกันสีก็ต่างกันแล้วเหรอคือแบบเฮ้ยมันมีความแบบมันเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ แล้วหนึ่งพอเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบยังไงอ่ะเราแค่ เอ่อ เชื่อแล้วก็มองในสิ่งที่มันเป็นอ่ะเหมือนเราไม่คาดหวังกับปลายทางว่ามันจะต้องเป็นแบบที่เราคิดเราก็จะมีแต่ความสุขและความสุขครับ การถ่ายภาพของคุณผู้ฟังก็จะมีความสุขมากขึ้นเพราะเราจะไม่ได้คาดหวังปลายทางมันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะลุ้นแล้วมันจะตื่นเต้นแล้วมันจะสนุก แล้วก็ไม่เครียดครับเพิ่มดีกรีของความแบบสนุกในการถ่ายภาพไปด้วยสีแตกต่างที่มันออกมา อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าคุณผู้ฟังน่าจะ get idea แล้วว่าทำไมการใช้ฟิล์มตัวเดียวกัน ภาพถึงออกมาต่างกันเพราะฉะนั้นอ้าวแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะเชื่อได้ยังไงว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาแบบไหนหรือว่ามันจะเป็นยังไงก็อย่างที่ว่าไปแล้วครับว่า ก็ไกลๆได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรื่องทางกายภาพเรื่องความที่มันเป็น grain เนื้อมันละเอียดไม่ละเอียดของภาพเนี่ย เอ่อมันก็บอกในตัวของมันแล้วเราดูจากตรงนั้นได้เลยนะครับไม่รู้ว่างงไหมเนาะถ้างงหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์มาเนาะแต่ว่าลองพิมพ์มาสอบถามในทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับ เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น แล้วก็จะเป็น Instagram หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด หรือว่าจะไปคุยกันใน YouTube Channel ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังแบบเริ่มทำ YouTube Channel เริ่มมีคลิปหลายๆคลิปออกมาแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงขอลาไปก่อนนะครับก็ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ